อ๋อนึกว่าเดินไม่ได้
โอ้ยแลน
เต้
ส่วนมากเพิ่นจะแลน
เต้นึกว่าเดินไม่ได้ You can walk, you can walk. วิ่งได้แล้วก็คลานได้ คนมักตั้งแต่เด็กหน่อย วิ่งได้คลานได้
กลับมาเด้อนะตุ๊กแกเด้ออยู่นั่นนะ
เอ้ย <laughs> แล้วก็วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งคำว่าวิ่งภาษาอังกฤษคือ run วิ่ง
มดแดงเด้อนะว่านั่นน่ะ
he runs, he runs, he runs เป็นตาเหรอคะ
เป็นปู
อ๋อ เป็นปู่ he runs to grandfather.
สวยน้องสวยแล้วนี่ออกแล้วนี่ก่อนเอาสลับก่อนเบิ้งเบิ้งคุณเบิ้งได้เบิ้งครับครับ
สวัสดีครับ วิ่งไปแล้ว อันนี้เป็นตาใช่ไหมคะ
ใช่ปูมัน
เป็นตา อ๋อ ปู่เจ้าเป็นหยัง
ปูคือกัน
ปู่ก็กัน grandfather run to grandfather เป็นปู่ อันนี้เป็นย่าด้วยค่ะ เป็นย่าด้วยค่ะ
เขา
อ๋อ นี่เป็น grandmother เป็นย่า เป็นย่าของลีโอ อันนั้น อันนี้เป็นปู่นะคะ ปู่สองคน grandfather and grandmother สอนภาษาอังกฤษเด็กหน่อย
95 ปี
เท่าไหร่ก็
95 ปี
โอ้ ยายอายุ 95 ปีเหรอคะ 95 years old ยายอายุยืนเนาะ
เกิด2471
ที่2471
96
95ย่าง96สิค่ะ
เต็ม
มาจากจังหวัดใดค่ะ
6วันเต็ม
ที่
จ้ะ
อืม